ทำอะไรกัน หืม ทำอะไรกัน โยเบิร์ต เอามือเหม็นให้แมวให้หมาดมเหรอลูก หืม เอามือเหม็นให้หมาดมเหรอ โยเบิร์ต ไอ้หมูอ้วน ไม่ใช่แมวแล้วครับ ผมเป็นหมูครับ เป็นหมูครับเนี่ย ผมเป็นหมู เอาพุงมาจุกเยอะ เอา เอา โกรธแม่ทำไม เบิ้ง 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 ตีเลยนะ โกรธให้แม่ แม่จกพุง เออ แม่จกพุงก็บ่ได้ปะ เด็กคนนี้ อารมณ์เสียเหรอวันนี้ฮะ ทุกทีนอนกอดแม่นะ ตัวนี้เนี่ย แต่ตื่นตอนเช้ามาก็จุ๊บแม่ ปลุกคน แม่ตื่นได้แล้วแม่ ใช่ไหม หนูหิว บอกเป็นพี่น้อง คุยเก่งมากเนี่ยตัวนี้เนี่ย แมวอ้วนตัวนี้เนาะ แมวตัวผู้ แมวน้อย แมวน้อยน้อยน้อย แมวน้อย บ่พาบักจอดออกบ้านพี่น้อง ว่าหั้นมันสิลอดฮั้ว มื้อวานนี่หลุดเดียวนี่หมาหลุดพี่น้อง เกียบมันข้อยใจขาด ย่านมันเตลิดไปอันฟาร์มเขาพู้นแหล้ว บ่เสียงแมวเหี่ยว มันสิเตลิดน่ะพี่น้องเอ้ย เทิงสิไห้เทิงฮ้อง หมาหลุด ปกติมันบ่กลับมาเด้พี่น้อง มันเสียไปเลยเด้ บัดนี้หมาตัวนี้มันเป็นหมาที่ขี้ย้านนะ เป็นหมาที่ขี้ย้านแบบว่า หมามันย้าน มันหวาดกลัวนะ บ่แม่นขี้ย้านแนวนั้นนะ เป็นหวาดกลัวเลย กลัวโดนทิ้ง กลัวทิ้ง กลัวอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย เอิ้นกลับมา บอกตั๋วว่าพ่อมา แล่น โอ้ กะซั้นมันค่อยตาย ลอดฮั้วเหล็กหั่นพี่น้อง อันข้อยก็ว่าล้อมดีอยู่ บัดนี้อีกชั้นหนึ่งน่ะ ข้อยลืมปิดประตูนะ อันปิดพอเหยาะๆ นี่นะ มันก็ลอดไปโลดแล้ว โอ้โห ฉลาดกว่าคนอีกหมา แม่นบ่จอด มันฉลาดกว่าแม่เลยตัวนี้ จนบ่กล้าอันออกไปอยู่ว่างหั้น บัดนี้เห็นกระรอกเป็นฝูง มันสิลอดไปหากระรอกแล้วแม่ ข้อยสิเอาบ่อยู่ ก็เลยต้องถ่าพ่อเขาก่อน ถ้าพ่อเขามานี่แบบถ้าเกิดหยังขึ้นเขาก็สิแบบซอยทันได้เนาะ อันนี้อยู่ผู้เดียวก็สิฮ้องว้ายๆ อยู่จั่งใดแล้วเนาะ คือเมื่อวานนี่ โอ้ย บ่เอาอีกเด้อ เข็ดข้อย ข้อยย้านหลาย หลุดไปเมื่อวานนี่ ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ให้เจ้าของอะ